ปะเห็นแล้วครับปะวันนี้สติมเย็น ทากาวมันหมาดๆนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นปะยางเข้าไปนะ โอเค โอเค ไม่รั่ว พาชมอาหารปลากดเหลืองตัวน้อยๆครับ เป็นซี่โครงไก่ครับซี่โครงไก่ ตัวน้อยเนี่ยอายุ4 วันเองนะอายุ4 วันเองนะครับ กินเก่งมากครับ ปลากดเหลืองนะ วันนี้เราไม่ให้หัวอาหารครับ เราให้เศษซี่โครงไก่ครับ ดูเขาชอบน่าดูครับ ทีแรกผมให้ไข่ขาวไปเนี่ย กินไข่ขาวอยู่ดีๆพอผมโยนซี่โครงไก่ไปเนี่ย ลืมไข่ขาวเลยครับ ดูนะวิธีกินอาหารของปลากดเหลืองครับ วันนี้งดอาหารเม็ดครับ อายุก็4 วันได้ครับ หลังจากที่เราซื้อมาจากฟาร์ม